สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง CHOK gaming Thailand นะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาสอนใส่สกินนะ สำหรับใครที่ยังใส่ไม่เป็นหรือว่าเพิ่งหัดเล่นใหม่นะดูคลิปนี้เพื่อเป็นแนวทางได้นะครับผม ก่อนที่เราจะใส่สกินนะครับผม ก็ให้ไปดาวน์โหลดสกินมาก่อนนะครับผม ให้ไปดาวน์โหลดสกินมาก่อนนะครับ ถ้าไม่โหลดก็ไม่มีสกินใส่นะ หลังจากที่เราดาวน์โหลดสกินเสร็จนะครับผมก็ให้ มากดตรงที่รูปจานสีนะครับผมหลังจาก กดไปแล้วก็จะมีแบบนี้ขึ้นมานะครับผม อันแรกจะเป็นสกินหัวนะครับผม กดเข้าไปนะครับ แล้วก็ เลื่อนไปหา ดาวน์โหลดนะครับผม กดเข้าไปตรงดาวน์โหลดก็ แล้วก็ กดตรงที่เบราว์เซอร์นะครับ เบราว์เซอร์เลื่อนหานะครับผม ก็จะมีสกินที่เราดาวน์โหลดมานะครับผม คือ อันนี้ผมดาวน์โหลดสกินไว้ก่อนแล้วนะครับผมก็เลยไม่ได้ อธิบายอะไรเยอะนะครับ หลังจากที่เข้ามาหน้านี้แล้วก็กดไปครับผม ผมจะใส่สกินเดก้าสามสองศูนย์นะ ก็กดไปครับ อันที่สองจะเป็นสกินกระจกนะครับผมอันนี้ผมไม่ได้โหลดมานะครับ อันที่สามจะเป็นสกินกระจังหน้านะครับผมให้เลื่อนไปหากระจังหน้านะ หลังจากหลังจากที่เจอแล้วก็กดไปครับผม สกินที่ได้ก็จะประมาณนี้นะครับผม อันที่ สี่ฝั่งซ้ายมือจะเป็น สกินล้อนะครับผมให้เราใส่สกินล้อ อันที่ห้า ฝั่งขวาจะเป็นสกินล้อหลังนะครับผม อันที่หกนี่น่าจะเป็น สกินบังฝุ่นนะครับผมสกินบังฝุ่นอันสุดท้ายจะเป็นยกเลิกสกินทั้งหมดนะครับผม สกินที่ใส่ก็จะประมาณนี้นะครับผม สกินที่ใส่ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าพูดผิดยังไงก็ต้องขอโทษขออภัยกันด้วยนะครับผม ถ้าผมพูดติดขัดยังไงก็ขออภัยกันด้วยนะครับ ถ้าชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ส่วนสกินผมจะ ลิงก์คลิปที่แจกสกินผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปนี้นะครับผมสำหรับใครที่ไม่ รู้จักนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ